สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ เรื่องราวของว่าที่ผู้สมัครสส จังหวัดอุตรดิตถ์พรรครวมไทยสร้างชาติ หลายคนรู้จักในชื่อของพี่เคราเนี่ยนะครับ ไทยโพสต์พาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่าอุตรดิตถ์สะเทือน พี่เครางามปราศัยชื่นชมบิ๊กตู่อนุมัติเงินให้อบต.กำนันผู้ใหญ่บ้านอสม.เนื้อหาใจความเนี่ย เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ที่ศูนย์โอท็อปเทศบาลตำบลหัวดงอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ สลันวุฒิ สลันเกตซึ่งเคยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุตรดิตถ์หรือว่านักรบพันดุเนี่ยได้ขึ้นเวทีปราศัยหาเสียง พบปะกับผู้นำอสม.อำเภอลับแลจำนวน 1,500 คนด้วยกัน สลันวุฒิได้กล่าวชื่นชมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่อนุมัติให้มีการขึ้นเงินเดือนอบต.กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยสารวัตรแพทย์ตำบลและอสม.ไปแล้ว เหตุผลเพราะว่าทุกคนเนี่ยต้องตรากตรำทำงานหนักต่อสู้กับโรคร้ายคือโควิด -19 ที่ผ่านมาและทุกคนเป็นกำลังหลักในการเข้าถึงและสัมผัสกับพี่น้องประชาชนในทุกหมู่บ้านทุกหลังคาเรือน โดยสรัญวุฒิได้กล่าวขอบคุณอบต.กำนันผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนันแพทย์ประจำตำบลผู้ช่วยและอสม.ทุกคนนะครับที่ร่วมกันต่อสู้กับโควิด -19 จนผ่านพ้นไปได้ด้วยดี และพร้อมกันนี้ครับสรัญวุฒิยังได้นำเอาแผ่นโปสเตอร์ขนาดใหญ่ มีการกล่าวปราศัยว่าจะนำเอาเรื่องของการแช่แข็งหนี้หยุดต้นหยุดดอกเบี้ยจนกว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้นแล้วค่อยมาคุยกันเรื่องหนี้กับลูกหนี้ทุกคน จะนำเรื่องนี้แหละครับเสนอให้พลเอกประยุทธ์เพื่อนำไปใช้เป็นนโยบายในการหาเสียงนะครับ และยังมีแผนที่จะเสนอเพิ่มเงินเดือนให้กับอสม.อีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้กับอสม.โดยดึงเอาผู้สูงอายุชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาพำนักในประเทศไทย แล้วก็ให้อสม.มีส่วนร่วมในการดูแลคนเหล่านี้ตามนโยบายของรัฐบาล เพื่อหาช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มขึ้นให้กับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านและครอบครัวเดือนละไม่ต่ำกว่า 20,000 บาท คุณผู้ฟังที่รักครับ สำหรับสรัญวุฒิเนี่ยนะครับ ได้ตัดสินใจทางการเมืองที่จะลงสมัครสสอุตรดิตถ์ในนามของพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ โดย สรัญวุฒิได้ประกาศเตรียมพร้อมลงสู้ศึกเลือกตั้งและขออาสาที่จะเป็นทางเลือกใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนชาวเขต3ซึ่งประกอบไปด้วยอำเภอพิชัยอำเภอลับแล และก็อำเภอตรอน ส่วนบุตรสาวคือนางสาวรสริน จะลงสมัครที่เขต2อำเภอท่าปลาอำเภอน้ำปาดอำเภอฟากท่าและอำเภอบ้านโคกกับอำเภอทองสังขันด้วยนะครับสังกัดพรรครวมไทยสร้างชาติเช่นเดียวกัน พื้นที่เขตนี้เนี่ย เป็นฐานเสียงเดิมของสสสรัญวุฒิด้วยนะครับ